ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เราก็จะมาสรุปหวย คู่ ชุดบนคู่ชุดล่าง กันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมทางช่องก็มีคำเตือนนิดหนึ่งนะครับ วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางที่นำมาแบ่งปัน ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดพิจารณญาณในการรับชมนะครับ เราก็มาดู คู่ชุด บนกันเลยนะครับ ของงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาดูคู่ แรกเลยนะครับ อาจจะเยอะไปหน่อยก็ขอให้แฟนๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจก็เลือกเลือกเลือกเอาตามใจชอบนะครับ ไม่ต้องเอาหมด เลือกเอาตามใจชอบ ชุดแรกมี ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ด สามห้า สามหก สามเจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าห้า หกหก เจ็ดเจ็ด สำหรับคู่ชุดเด่นวันนี้มี สามเจ็ด เจ็ดเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งห้า สามห้า ห้าห้า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สำหรับ เลขวิ่งบน มีห้า และหก แล้วก็เจ็ด นะครับ อันนี้สำหรับเลขวิ่งบนนะครับ สำหรับที่วงกลมเอาไว้ อันนี้เป็น เลข แอดชอบส่วนตัวนะครับ ต่อไปก็มาชม คู่ชุดสรุปล่างกันนะครับ คู่ชุดสรุปล่างของงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้นะครับ ก็มี เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสาม เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ เจ็ดห้า แปดห้า เก้าห้า เจ็ดหก แปดหก เก้าหก เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดแปด แปดแปด เก้าแปด สำหรับคู่ชุดเด่น มี เก้าสาม เก้าห้า เก้าหนึ่ง เจ็ดห้า แปดห้า เก้าเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดหก เก้าสี่ เจ็ดหนึ่ง สำหรับเลขวิ่ง สำหรับเลขวิ่งล่างงวดนี้ก็มีเจ็ด แปด เก้า อันนี้สำหรับ ที่วงกลมเอาไว้เป็นเลขชอบส่วนตัวของแอดนะครับ สำหรับ แฟนๆ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบตัวไหนก็เลือกเลือก เอาไปซื้อกันได้นะครับก็ขอให้ทุกคน สุขสมหวังกันในวันหวยออกนะครับก็ขอให้มีแต่ความสุข สนุกเฮฮาเฮฮากันทุกคนนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากช่องน้อยๆเอาไว้ให้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนก็ขอขอบคุณวันนี้ก็ขอก็มีเพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกคน ประสบ ความสำเร็จ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ